เกมทำสวนครับทุกคน Grow a Garden โอ้โห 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 Achievement เด้งรัวๆครับผม นี่ขนาดเพิ่งเข้ามานะโจ Robux Shop บริการฟาร์มเกมและเติมเกม Roblox ใน map ต่างๆ มีบริการให้เลือกหลากหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Anime Adventure Bee Swarm Simulator และ map อื่นๆอีกเพียบ สำหรับใครที่อยากใช้บริการนะครับ อย่าลืมใช้โค้ดJoJaCola201 จะได้รับส่วนลด 5%สูงสุด 100 บาท ใช้บริการกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือ ซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ เอาละครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้อยู่เกม Roblox ใน map ของ Grow a Garden นะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาปลูกผักทำสวนกันดีกว่าทุกคน เกมนี้คนเล่นแบบเยอะมากนะ ผมก็เลยจะมาลองเล่นดูบ้างละกันนะ ไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะสนุกหรือเปล่าทุกคน แต่ก็นั่นแหละหัดเล่นครั้งแรกนะ ก่อนอื่นเลย นี่ มี tutorial สอนเราก่อนว่าเราต้องมาซื้อเมล็ดพืชที่ seed shop ตรงนี้เลย โอเคเราก็เข้ามา แล้วก็เลือกซื้อใช่ไหม แล้วเรามีเงินเท่าไหร่ทุกคน เรามีเงินอยู่20นะ เราก็ต้องซื้อได้แค่อันนี้สิ 20โอเค ซื้อไป แล้วก็ไปตรงไหนต่อ เราสามารถกดอันนี้คืออะไรอะ seed อ๋อ มันจะ teleport มานี่เลย แล้วก็การอันนี้ก็คือเป็นที่ปลูกของเรานะทุกคน โอเค รู้เรื่องละ ก็เรามีแครอทอยู่2อันเนาะ เดี๋ยวผมลองจิ้มตรงนี้กันดิอุ้ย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  อุ้ย โตเร็วมาก โตเร็วมากอุ้ย เก็บได้เลยเหรอ แล้วทำไงต่อทุกคน ต่อไปก็คือเราต้องไป sell นะ อ่ะ กด sell เลยแล้วกัน Sell my inventory ก็คือ sell ของในกระเป๋าทั้งหมดเลย หรือว่า sell this ก็คือเราต้องหยิบมาก่อนถึงจะ sell ได้ใช่ไหม อือฮึแล้วก็ถามได้ว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะกดเป็น sell inventory แล้วกัน ได้เท่าไหร่อ่ะ เราลงทุนไป20ทุกคน เราได้กำไรมา19นะ <laughs> เมื่อไหร่จะรวย นี่เลยนะ อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้อันใหม่หรือเปล่า ต้นไม้กินคนนะอันนี้ สามารถสุ่มได้แบบพรีเมียม 1,699 Robux ทุกคน มีโอกาสได้ของ rare ด้วย 0.5% ซึ่งแบบผมจะสุ่มดีไหมเนี่ย อันนี้ธรรมดาครับ ก็คือเราสามารถให้อาหารไอ้ต้นนี้ได้นะทุกคน อ๋อ ก็คือมันบอกว่า เออเนี่ย feed me a tomato ทุกคน ก็คือน้ำหนัก 0.5 กิโลขึ้นไปนะ ถึงจะ feed มันได้ แล้วก็ตอน feed เนี่ยพอ feed ปุ๊บมันจะมาอยู่ในนี้ใช่ไหม กี่ feed อะ ถึงจะได้เมล็ด 50 feed ทุกคน เข้าใจละ แล้วถ้าเกิดว่าผม feed ไปแล้วเนี่ย มันจะได้เป็นเมล็ดเลยเหรอ หรือว่ามันสุ่มเอาทุกคน คือแบบว่ามันมีผลผลิตสีทองเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะขายได้แพงหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองไปขายดูแล้วกันเนาะ เป็นสถานะโกนะทุกคน เป็นโกนะ ก็คือสีทองนั่นเอง เดี๋ยวผมลองไปขายดูดิ โก แพงปะ เราต้องเป็น sell this เนาะทุกคน Sell this ปึ๊บ โอ้โห400เกือบ500ทุกคน โคตรแพง เดี๋ยวดูอันธรรมดานะ น้ำหนักแบบเอาน้ำหนักเยอะๆเลย 4 จุด 0.42 กิโล เดี๋ยวเราจะ sell this ไปนะ อันนี้คือแบบผลใหญ่นะ ได้29คือแบบโคตรแพงนะ ผลผลิตสีทอง เดี๋ยวเราจะมาซื้อ tomato seed เนาะทุกคน ก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไป feed ให้ไอตัวต้นไม้กินคนตรงนู้นด้วย เพราะว่ามันต้องการ อุ้ย อะไรวะนะ โอ้โห ลูกยังใหญ่เลยทุกคน ส่วน tomato ผมจะปลูก tomato ผมจะปลูกตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค มันจะได้โตเร็วด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังตกพอดีเลย เดี๋ยวผมขอไอ้ขายก้อนนี้ก่อน สตรอเบอรี่บ้าเลยว่าน้ำหนัก1กิโล จะรั่ว ลองขายดิลูกใหญ่นะลูกใหญ่ อ่ะ โอเค sell this ครับผม ลูกเท่าไหร่อ่ะ300โอ้โห โคตรแพงครับ blueberry seed ผมจะปลูกตรงนี้ แล้วก็เป็นแครอท แครอทผมปลูกตรงนี้ เดี๋ยวมันก็โตแล้วทุกคน สามารถเก็บเกี่ยวได้เลย ไวมาก เฮ้ย ให้เหรอ อู้ ขอบคุณมาก นี่ทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันคืออะไรวะ <laughs> ปลูกได้ปะ เอ้ย ไม่ได้ดิ อันนี้น่าจะเอาไว้ขาย เดี๋ยวผมลองเอาไปขายดูแล้วกันว่าผมจะรวยหรือเปล่านะ มันคือผลอะไรทุกคน ผมต้องการ เอ้ย ผมถามราคาได้ปะ เฮ้ย 400,000 เฮ้ย ผมมองผิดไปใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้ 400,000เหรอ อะไรอะ frozen mango เฮ้ย เขาให้ผมจริงเหรอ ขอบคุณมากครับ โอ้โห แล้วเดี๋ยวนะ ผมขอดูเมื่อกี้ก่อน ผมได้ frozen mango มาครับ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ขอลองดูก่อนนะ ผมรวยเลยอ่ะ <laughs> ผมรวยเลย ราคา 80,000 อุ้ยโหแต่ 80,000 ก็แพงนะทุกคน ผมขออนุญาต ขอขายแล้วกันเนาะ อ่ะ ขายเป็น sell this แล้วกัน คือแบบราคาแบบแพงมากทุกคน I want to sell this sell เลยแล้วกัน โอ้โห มี 500,000ครับผม อยู่ดีๆก็รวยนะ ที่เหลือก็ sell my inventory แล้วกัน มีแพ็ค starter pack ทุกคน แพ็คสำหรับมือใหม่นะ ได้เงินอยู่ที่ 1,000 แล้วก็ เติบโตทั้งหมดนะ แล้วก็จะมี Apple Seed ด้วย ซึ่งผมก็ไม่ต้องการแล้วครับผม <laughs> ผมมีเงินอยู่ 500,000 กว่านะ มีคนใจดีให้มา ก็เลยไม่ต้องซื้อหรอก อุ้ย watermelon เอาก่อน ไม่รู้คืออะไร เฮ้ย อันนี้ด้วย เอาก่อน <laughs> อันนี้เอาอีก2อัน โอเค เฮ้ย อะไรอะ bamboo bamboo ทุกคน อะไรที่ผมไม่เคยปลูกเนี่ย ผมจะซื้อปลูกนะ โอเค กลับไปที่ปลูกครับผม ก็เดี๋ยวผมจะปลูกไอ้นี้ก่อนเลยละกัน watermelon นะ เอาเป็นปลูกตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค ผมได้มา4ต้นนะเมื่อกี้ แล้วก็มีอันนี้อีกอันหนึ่ง ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะหย่อนตรงนี้แหละ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ประมาณนี้เลย แล้วก็ tomato seed แล้วก็เราจะหย่อนตรงนี้เหมือนกัน tomato นะ โอเค ส่วน bamboo เนี่ยผมคิดว่าไม้ไผ่เนี่ยมันน่าจะปลูกทีเดียว แล้วก็เก็บเกี่ยวทีเดียว เมื่อกี้มีฟ้าผ่านะ ลง watermelon ผมติดสถานะช็อกนะตอนนี้ มันบอกว่าบวก 50% grow speed นะ ก็คือเจริญเติบโตไวขึ้น 50% แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะติดสถานะช็อกนะทุกคน อุ้ย เขามารดน้ำต้นไม้ให้ผมเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้กระถางรดน้ำต้นไม้นี่มันซื้อจากไหนวะ อุ้ย อุ้ยตัวเร็วมากทุกคน watermelon ผมนี่เก็บได้เลยเนี่ย เฮ้ยทำไมเขาใจดีจังอะคนนี้ใครวะเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาคือใครนะ แต่ขอบคุณมาก ผมสามารถเก็บได้เลย โอ้ เอาเรื่องว่ะ มีคนใจดีนะ พี่แกใจดีเกินทุกคน นุ่นไปรดน้ำตรงนู้นนี่ให้แกมั้งนะผมว่าเขาไปเดินรดน้ำให้ตรงนู้นแน่ๆเลย โอ้ยมีสปริงเกอร์ด้วยเหรอ แล้วมันซื้อจากไหนวะ <laughs> มันซื้อจากไหนอะทุกคน เดี๋ยวนะ ผมว่ามันต้องมีอะแถวๆนี้แหละ ผมอาจจะยังเดินไม่สุด map ก็ได้นะ เอ้ยแต่มันก็สุด map แล้วนี่หว่า <laughs> ซื้อจากไหนวะเนี่ยไอ้สปริงเกอร์กับบัวรดน้ำเนี่ย ผมมี watermelon มาขายครับลุง อุ้ย ลูกละ200,000เหรอ บ้า อย่างบ้าทุกคน เดี๋ยวนะ ผมว่าไม่ใช่แล้ว อันนี้เป็น ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ทุกคน ผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะแพงกว่าเดิมนะ ไม่รู้เท่าไหร่เนาะก็ขายไปเลย ไม่ถามราคาละ โอเค ขายไปเลยครับผม 7 กิโลนะ ติดสถานะช็อกด้วย ปุ๊บ ลูกละ300,000อย่างบ้าทุกคน อันนี้ก็น่าจะแพงอยู่ เพราะว่ามันติด2สถานะ ขายไปไม่ต่ำกว่า 400,000 ชัวร์ โอ้โห 520,000 นี่เราสามารถเอา tomato 0.5 กิโล feed ให้มันได้เนาะ แล้วก็เป็น take this เอาไปกินเลย งับ ตอนกินนี่เหมือนจะกินผมเข้าไปด้วยนะ โอเค เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้อะไรมาทุกคน ได้ basic seed นะ เป็น อุ้ย ของสุ่ม กล่องสุ่มทุกคน อะไรอะ ราสเบอร์รี่ โอเค ไหนลองปลูกดิ เป็นไงวะ ราสเบอร์รี่ นี่เลย ราสเบอร์รี่ ผมจะเอาหย่อนตรงไหนดี เอาตรงนี้ละกัน
A few moments later.
แล้วไง ตอนแรกมันไม่มีร้านเกียร์นะ เนี่ย ขึ้นแล้วทุกคน ออกเข้าเซิร์ฟใหม่ โอ้โห ให้ตายเถอะ ไอเราก็ เอ้ย แต่ผมจอยมาเซิร์ฟเดิมเลยนี่หว่า เออ ใช่เลย เซิร์ฟเดิมเลยทุกคน gear shop ครับผม เจอสักทีนะ อันนี้ quest อะไร quest เป็น show me my daily quest อ่ะฮะ ผมทำเสร็จหมดหรือยัง ปลูกต้น pumpkin 5ต้นนะทุกคน แล้วก็ harvest dragon fruit โอ้โห แล้ว quest dragon fruit มันคืออะไรวะเนี่ย เอาเป็นบัวรดน้ำแล้วกันเนาะ ลองดูก่อน ลองดูก่อน 50,000นะทุกคน โอเค ก็ส่วนผมจะอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะโรยตรงนี้เลยแล้วกัน โอ้โห หมดแล้วนะ ได้ 66% 70อุ้ย ขึ้นมันก็ขึ้นไวอยู่นะทุกคน โอ้โห โอ้โห โห เร็วมาก เร็วมาก เอ้ย อย่างนี้ดีเลย เอาเป็นว่าผมซื้อบัวนี่แหละ ดีสุดละ 50,000ทุกคน เร่งเวลาในการเจริญเติบโต ผมได้มาแล้วทุกคน corn หนักกว่า 2 กิโลนะ อันนี้ก็ 2 กิโลครึ่งนะ ถือว่าใช้ได้เลย โอ้ย กว่าจะได้ โอ้โห ขอ quest ซะยากเลยพี่ ต้นนี้โคตรนานกว่าจะโต เอาเมล็ด seed มา เอากล่องสุ่มมา นี่ แล้วผมก็จะเปิดเลย <laughs> โอ้โห แคนเบอร์รี่อีกแล้ว เดี๋ยวแครอท wet ด้วยทุกคน นะ น้ำหนัก 0.2 กิโล แล้วพี่ก็ขอโคตรยากเลย เดี๋ยวผมขอปลูกก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะปลูกคาไว้ตรงนี้กัน เฮ้ย ฝนตกอีกรอบเหรอ เฮ้ย ทำไมมันตกถี่จังอะ ตกถี่มากทุกคน ตกอีกรอบแล้วนะ เมื่อกี้หยุดตกไปแล้วนะ เดี๋ยว watermelon ปลูกตรงนี้แล้วก็ pumpkin หย่อนตรงนี้ โอเค มาดูกันว่าหน้าฝนนี้ผมจะได้เจ้าตัวแครอทติด wet หรือเปล่านะทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน หมดหน้าฝนนะ สรุปแล้วก็คือ ไม่มีต้นไหนติดเลยสักต้นหนึ่ง โอ้โห แล้วผมจะหามาจากที่ไหนวะเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยคงไม่มีอะไรแล้วครับผม เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตามผมเนี่ยฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that